Sleeping here tonight again. นอนนี่ต่อแลงนี่นะ ปานลูกเจ้าชีวิตแล้วมื้อแลงนี่ นอนห้องสวีทเนาะ Sleeping here tonight. อยู่ Luang Prabang คืนนี้ ฮอดแล้วปลอดภัย ขอบใจหมดทุกคนที่มาต้อนรับเนาะ กินข้าวกินน้ำนำกัน นอนอยู่แล้วเด้อ Good night, good night. Small swimming pool in the heart of Luang Prabang. สระว่ายน้ำน้อยๆเนาะ พอนั่งแช่ลิ้น ทีนี้คันอยากไปสระใหญ่ก็ไป villa สันติรีสอร์ทพู้นเนาะ อันนี้ก็ม่วนอยู่ นอนอยู่ห้องเฮาติดกับสระว่ายน้ำเลย Taking bubble bath before my bedtime at Villa Santi Hotel. ตีน้ำอาบเนาะที่โรงแรม villa สันติ Luang Prabang Second night at Villa Santi Hotel with turn down service. คืนที่สองนอนที่โรงแรม villa สันติเนาะ อันนี้ turn down service เขาเจ้าจัดให้ กลับมาจะออกไปเลาะกินเที่ยวละ อันนี้เป็นห้องจำปา suite. This is a suite. I have the room Champa Suite. Has a living area, living room area, and it has a shower and a bathtub. So plenty of room. ห้องสวีทเนาะ มีเนื้อที่กว้างอยู่ แล้วก็ห้องน้ำก็มี shower แล้วก็อ่างอาบน้ำนำ